J ยี่สิบ MIGHTY DRAGON หรือที่รู้จักกันในชื่อ มังกรทรงพลัง คือเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ ห้า ของประเทศจีน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน หรือ พี แอล เอ โดยเฉพาะในด้านการควบคุมน่านฟ้าและการสู้รบทางอากาศในยุคปัจจุบัน เครื่องบินลำนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อเทียบเคียงกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ของสหรัฐอเมริกา และ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซีย ซึ่งหมายความว่า J ยี่สิบ ไม่ใช่แค่การพัฒนาเพื่อป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานระดับโลกของจีนในเวทีการทหาร J ยี่สิบ พัฒนาโดยบริษัทเฉิงดู Aerospace Corporation ภายใต้การดูแลของรัฐและเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวของจีนในการเพิ่มขีดความสามารถทางทหาร ทั้งด้านเทคโนโลยี การอุตสาหกรรม และการรบเชิงเครือข่าย โดยการทดสอบเที่ยวบินครั้งแรกของ J ยี่สิบ เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในกองทัพอากาศจีนในปี สองพันสิบเจ็ด สิ่งที่ทำให้ J ยี่สิบ แตกต่างจากเครื่องบินจีนรุ่นก่อนๆ คือการออกแบบที่เน้นคุณสมบัติล่องหนหรือ stealth สูงสุดโครงสร้างตัวถังถูกออกแบบมาให้หลบเลี่ยงการตรวจจับด้วยเรดาร์ทั้งในย่าน X-band และ L-band โดยใช้พื้นผิวมุมเฉียงและวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ แรม เช่นเดียวกับการวางตำแหน่งอาวุธไว้ในช่องภายในลำตัวแทนที่จะติดภายนอก เพื่อไม่ให้เกิดลายเซ็นเรดาร์เพิ่มเติม รูปลักษณ์ของ J ยี่สิบ โดดเด่นด้วยจมูกแหลม cockpit ที่มีหลังคาแบบฟองสบู่ปีกหน้าคล้าย canard ซึ่งทำให้หลายคนสงสัยว่าการออกแบบนี้อาจลดคุณสมบัติล่องหนลง แต่ในความจริงแล้ว canard เหล่านี้ช่วยเพิ่มความคล่องตัวโดยไม่กระทบต่อ stealth มากนัก ระบบขับเคลื่อนของ J ยี่สิบ ในช่วงแรกใช้เครื่องยนต์รัสเซีย เอ แอล สามสิบเอ็ด เอฟ เอ็ม สอง ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกับที่ใช้ใน เอส ยู ยี่สิบเจ็ด แต่ปัจจุบันจีนกำลังพัฒนาเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ ซี และ ดับเบิลยู เอส สิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ภายในประเทศที่ให้แรงขับสูงและรองรับ supercruise หรือการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ซึ่งจะช่วยลดลายเซ็นความร้อนของเครื่องบิน ห้องนักบินของ J ยี่สิบ ได้รับการออกแบบอย่างทันสมัยใช้จอแสดงผลแบบ Full Glass Cockpit พร้อมระบบ Fly-by-Wire และ Helmet Mount Display ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมและเลือกเป้าหมายได้โดยการหันศีรษะ ระบบการควบคุมแบบดิจิทัลยังช่วยให้นักบินทำงานในภารกิจที่ซับซ้อนได้ง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในด้านการติดตั้งอาวุธ J ยี่สิบ มีช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวจำนวน สาม ช่องช่องหลักอยู่ที่ใต้ลำตัวซึ่งสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางและระยะไกล เช่น พี แอล สิบสอง และ พี แอล สิบห้า โดย พี แอล สิบห้า นั้นมีระบบนำวิถีด้วย Active Radar และมีพิสัยโจมตีไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีช่องเล็กสองข้างลำตัวสำหรับติดขีปนาวุธระยะใกล้อย่าง พี แอล สิบ ซึ่งใช้เทคโนโลยี Infrared Imaging และมีความคล่องตัวสูง ในแง่ของระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ J ยี่สิบ ติดตั้งเรดาร์ AESA แบบพัฒนาในประเทศซึ่งเชื่อกันว่ามีความสามารถใกล้เคียงกับเรดาร์ แอน เอ พี จี เจ็ดสิบเจ็ด ของ เอฟ ยี่สิบสอง โดยสามารถตรวจจับเป้าหมายระยะไกลได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ระบบ Distributed Aperture System ดัส และ Electro Optical Targeting System EOTS ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ J ยี่สิบ มีขีดความสามารถในการค้นหาติดตามและเล็งเป้าหมายโดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ คุณสมบัติล่องหนของ J ยี่สิบ ไม่ได้มีเพียงแค่การหลบเรดาร์แต่ยังรวมถึงการออกแบบเพื่อลดเสียง การควบคุมลายเซ็นอินฟราเรดและการจัดการพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งมีความสำคัญในสนามรบยุคใหม่ที่การตรวจจับไม่ใช่แค่ผ่านเรดาร์เท่านั้น แต่รวมถึงสัญญาณคลื่นและความร้อนอีกด้วย หนึ่งในภารกิจหลักของ J ยี่สิบ คือการเจาะลึกเข้าไปในแนวป้องกันของศัตรู และทำลายเครื่องบินตรวจการเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และศูนย์บัญชาการลอยฟ้าโดยเฉพาะในบริเวณทะเลจีนใต้ไต้หวันและหมู่เกาะเซนกากุซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความตึงเครียดสูง J ยี่สิบ จะทำหน้าที่เปิดทางให้เครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นหรือขีปนาวุธเข้าทำลายเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ในด้านยุทธศาสตร์การทหารจีนวางตำแหน่งของ J ยี่สิบ เป็นเครื่องบินขับไล่เพื่อครองอากาศและปฏิบัติภารกิจเชิงรุกในระยะไกล โดยมีเป้าหมายเพื่อเทียบชั้นกับ เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐและเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพอากาศจีนก้าวเข้าสู่ยุคสงครามอากาศดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลทางเทคนิคอย่างเป็นทางการมากนัก แต่จากภาพและข้อมูลที่ปรากฏอย่างต่อเนื่อง บ่งชี้ว่า J ยี่สิบ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านเครื่องยนต์อาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์ และอาจเป็นไปได้ว่าเวอร์ชันในอนาคตจะสามารถบรรทุกขีปนาวุธร่อน cruise missile หรืออาวุธปล่อยนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือบทบาทของ J ยี่สิบ ในการเชื่อมต่อกับระบบการรบแบบ Network Centric Warfare โดยสามารถรับส่งข้อมูลกับโดรนลาดตระเวน เครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้าและฐานควบคุมภาคพื้นเพื่อให้สามารถวางแผนโจมตีได้อย่างแม่นยำแบบเรียลไทม์ J ยี่สิบ ยังได้รับการกล่าวขานว่าอาจเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ และการรบอัตโนมัติในอนาคตเช่นการใช้ เอ ไอ ในการคัดเลือกเป้าหมายหรือปรับพฤติกรรมการบินตามสภาพแวดล้อม ซึ่งจะเพิ่มขีดความสามารถในการรบอย่างมาก ในสนามทดสอบและการแสดงทางทหาร J ยี่สิบ ถูกนำออกสู่สายตาประชาชนในหลายงาน เช่นซูไห่แอร์โชว์ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเลี้ยวคม บินขึ้นระยะสั้นและแสดงการปล่อยขีปนาวุธจากช่องภายใน ซึ่งถือเป็นสัญญาณว่าจีนต้องการแสดงพลังของ J ยี่สิบ ต่อสาธารณชนทั่วโลก นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่า J ยี่สิบ คือเครื่องบินขับไล่ที่มีความก้าวหน้าที่สุดของจีนในปัจจุบัน และอาจเป็นเครื่องมือที่ทำให้จีนสามารถเปลี่ยนสมดุลทางอากาศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกได้ในอนาคต โดยเฉพาะเมื่อจำนวนเครื่อง J ยี่สิบ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนสามารถตั้งฝูงบินเฉพาะกิจที่มีประสิทธิภาพได้ สุดท้ายแล้ว J ยี่สิบ Mighty Dragon ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับศัตรูในอากาศเท่านั้น แต่มันยังเป็นตัวแทนของแนวคิดใหม่ๆของจีนในการรบทางอากาศทั้งในแง่เทคโนโลยียุทธวิธีและยุทธศาสตร์ระยะยาว ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของอำนาจทางทหารระดับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด